สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมพี่น้อง ในเมนูต่อจากคลิปที่แล้วล่ะครับผมปลาไหลยักษ์ ลุงแบงเพิ่นจะอัน โชว์ฝีมือ ต้มครับผมต้มเปรตปลาไหล แต่ผมส่วนผมก็สิผัด กะเฒ่าแก่เพิ่ง อ่าเข้ามาครับผมเพิ่นไปหน้างานเพิ่นมื้อนี้ ครับเพราะว่า ช่วงนี้เฒ่าแก่เราแล่นรถครับผมพี่น้องครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ พี่น้องเห็นนั่น เราก็ มาเขามาเอาน้ำให้งัวแล้วก็ออกไปหน้างานต่อก็เลยบ่ได้ไป หาอยู่หากินนำกันช่วงนี้ก็คือว่าล่ะครับผม นี่หม้อต้มลุงแบงเราเตรียมไว้แล้วครับผมเราสิต้มสูตรเราเราสิต้มเครื่องให้หมดแล้วก็ อ่าปรุงไปก่อนเลยเดะ พี่น้อง สูตรลุงแบง อ่ะส่วนปลาไหลนี่ผมก็เตรียมไว้แล้ว อันนี้ผมแช่น้ำอันนี้ อ่าแช่น้ำขี้เถ้าไว้ครับผม เมือกมันสิบ่มีนะครับเวลาลูบมันสิดังเอี๊ยดๆเลย เห็นนะ เมือกมันสิบ่มี เฮ็ดง่ายครับผมปลาไหลนี่ แช่น้ำขี้เถ้าไว้ก็จบแล้ว เอียนยักษ์ครับผมนี่ บัดเทื่อเราค่อยมาล้างน้ำออกดีๆถ้าใช้อ่าใบข่อย ใบอันนี้ขูดออกหนังมันก็สิบ่สวยนะครับ เราใช้วิธีนี้เด้อ รูดด้วยขี้เถ้าแล้วก็มาแช่น้ำขี้เถ้าไว้เพราะว่าน้ำขี้เถ้ามันมีความเป็นด่าง มันเฮ็ดให้พวกเมือกพวกจั่งซี้ออก ได้ดี นี่ครับ โอ้มื้อนี้เมนูแซ่บๆครับผม เอาละจังหวะนี้ลุงแบงค์ใส่ส้มจากธรรมชาติลงไป หมดแดงแล้วครับผมพี่น้องครับอื้อ
เดี๋ยวพ่อ โอ้
<laughs>
มันเอียนให้อีหยังนี่คือ
อนาคอนดา
ลาก็ด่าเขา
เอ้ยพี่ใหญ่ครับใหญ่เลย
<laughs> โอเคครับครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
<laughs>
ทุกคน เอฟ ซี ทุกคน
มื้อนี้ย้ายไปทางบ้านไอ้ดามเนาะ
บันนาดูครับ
ครับ
เอฟ ซี บันนาดู
ก็ท่านสิขึ้นฮอดบ่ได้ของดี
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ของดีเพิ่นโทรไปหาอยู่ว่ะ
เพิ่น
เลย มามาตัวน้องใครจะบ่อยากเนาะเอ้ยมาแต่ตัวหน่อยมาตัวใหญ่เนาะ
นี่ <laughs> ว่า หลงว่าให้ชวนไอ้ดาบลงมานำตัวล่ะ ลืมบอกไป
อ้าติโถ
บักยักษ์เลยแล้ว
โอ้ยมันจะเป็นโลหุ่นหมดนี่
สงสัยอยู่ครับ
จังตัวใหญ่ครับ
โอ้ยลุงแบงค์ว่าได้สั่งบ่
บัว
อืม
โอ้ยใหญ่แฮงวะเนาะ
ฮึบ
สุดยอด
ลุงแบงค์แล้วครับ
โอ้สวัสดีครับผม
โอ้ยสองตัว
ต้มต้มมาแล้วครับ ต้มน้ำซุปแล้วครับ
ครับผม
ว่า
เดี๋ยว
ว่ามันมัน เอียนนี่มันจะได้สองปีสามปีอยู่ ตัวใหญ่ครับ
จดจำแขนจกจนจำแขน
เอ้ย
นี่ละมากินจำนี่ละไอ้เราแย่ตรงนี้ ต้องจำ
เอาละครับเดี๋ยวน้ำสมุนไพรนี่พวกนี้เดี๋ยวให้ลุงแบงค์เราบอกครับผมพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่จังไดแหน่ มื้อนี้ก็สิมาเปิดของฝากจากไอ้ดาบเฮานำครับผม จากไอ้ดาบสุรพงษ์จอมด้วงเฮาจากสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับผม เพิ่นส่งมาให้ฮอดได้ฮอดด้นแล้วละแฮงบ่ได้เปิดร่วมทีมกันก่อนจังสิมาเปิดให้พี่น้องในเมืองในแง่งนะครับผมพี่น้องครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเอียนลงเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้มน้ำซุปสมุนไพรไว้ทา เอียนแหละครับผมน้ำเดือดปุดๆๆเลย มี ใบมอน ตะไคร้ขิงไข่เลยครับ
เนี่ยมื้อนั้นเน้นไป
ฮะ
ทำใหม่เอาเอาไปกระสอบมานำนี่เจ้า
โอ้โห ว่าเสียมาต้มมันเบิดแล้ว
บ่
อืม
แล้วมาต้มใส่ดีเลย
เนาะ
แต่ว่า
มีใบมอน
ใช้ข้าวต้มกิน
ใบมะกรูดผักแพรวขาดบ่ได้ครับ ใบตูไทยครับผม เอาใส่เลยครับ
ใช่เลยเนาะ
ใส่เลยครับ
ดินบ่เนาะ
มันก็ขันบ่ใต้มันก็ดินแหละครับขันมันใต้มันก็บ่ดินครับ เอาลงไปดิเอาลงไปเออ โอเค
โอ้มันคือบ่อยากออกบ่อยากลง
โอเค
โอ้ฝาหมองามเนาะ
โอ้ครับงาม
ขี้ฝุ่น
บ่เป็นหยังบ่เห็น ติดตามครับอีกเมนูหนึ่งบ่าวอีสานมันสิจัดการ
ครับผม เดี๋ยวขอชำแหละครับ
คือสิแม่นบักพริกแล้วเนาะ พอดีจะมาเฮ็ดเมนูครับผม กำลังต้องการบักพริกพอดี คิดว่าเลย มันน่าจะใช่ น่าแม่นอีหลี ใช่จริงๆนี่พริกไทยครับผม พริก หัวเรือแห้ง พริกครับผมโอ้ยของมักบ่าวอีสาน พริกกินดาแห้งจัง จังพี่น้องจัง ของเผ็ดๆสุดยอดครับผม ของมักทีมงานอีสานออดหลอด ยกเว้นลุงแบง กินได้น้อยๆเพราะเป็นกระใส กินหลายบ่ได้แสบดาก
มีแต่พวกบิ๊กๆเลย เอียนมือนี่
เอ้ยตัวใหญ่แฮง
มันคักแน่นอน สิขึ้นอะไรจากซ้านั่น ผมก็เลยลองไปแท่งเลาะๆนั่นมึงบันไปหาเอาปึ๊ดเลย เลยเอิ้นลุงแบงมาแทงบักใหญ่ตัวนี้
ผมก็อันนี้บ่หาจกเลย บ่หาจกเลยอยู่ดิ
ตั้มแหลมดีๆเลย
ยันเป็นยันเป็นงูจับเจือบ่หาจกเลยเลย
จังได้เม็ด มันดีดีเลยมันบ่แม่นทางสั้นมันแทงเขาจังซี่
อืม
คันแม่นทางสั้น แล้ว
เออใหญ่ครับ
ทางสั้นนั่น
ตัวตัวต้ม
นี่มุดน้ำจกเอาติ
แต่ขนาดรุ่นที่เขาใส่เบ็ดยังบ่ใหญ่ปานนี้ยังขาดเนาะ
อืม วันนี้พี่แกงตำเองครับผมพี่น้องครับ
อืมผัดแบบลำ
บ่ได้เข้าตลาดด้นน่ะบ่ได้บ่ได้เอาพริกแกงไตมาใส่มันสีเหลืองๆเนี่ย โอเค
เมนูที่สองครับผม ผัดเอียนใส่หม้อคือเก่าละ แซ่บแต่ตอน
เดวิกไอ้ดาบสุรพงษ์โลกไหนมาพอดีเลย
พอดีเนาะพอดีเลยอืม เอา
ว่า ว่าจะไฟลูกเนี่ย
ไม่ต้อง เอาไปไม่เคยนะ
โอ้โหสุดยอดเลย ใส่ขมิ้นเข้าไปเหลืองงามดีเลยล่ะเป็น ใส่กินแห้ง โอ้ กินเอียนแห้งดีเลย เราจะจะลด
เออลักกินทั้งแซ่บ
ใส่ลงไป
<laughs> ลักกินทั้งแซ่บแล้วว่าแกวะ
โอเคเดี๋ยวเติมน้ำนิดหน่อยครับผม กลัวให้เนื้อเอียนมันกำๆแล้วเราจะค่อยเติมน้ำนะครับ
เดือดไว้เลยไว้หมอน ไฟฟ้า
โอเค
เรื่องมันที่ไม่เหมาะ
โอเค ดีปะ
พอ พอพอพอ อู้ หมดแดงเครื่องหม้อ
น้ำลายแตกเสียบแห้งเลยต้มเป็น
แต่ว่าเอาหมดแดงมาใส่เพิ่มเข้าไปอีกเป็นยังไงบุญ
พร้อมเสิร์ฟ
ที่ว่าบ่ได้ไปแทงน้ำให้กินน้ำเลยเด้อ
<laughs>
ให้กินน้ำเลยเด้อ
นี่ของแซ่บนี่ต้องหากินพร้อมกันครับผมพี่น้องครับ
เพราะว่าเพิ่นสายแทงนี่
บ่อยกินอย่างไรคนขึ้นหอดจังว่า
เพราะเพราะว่าเพิ่นสายแทงแทงนี่สายจก
ช่วงนี้เฒ่าแก่เฮาก็
โอ้ยตัวใหญ่
หางานเราเด้ พี่น้องช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ยากๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย หนางาน ขอชิมหน่อยเด้อ
เอาเลย ครับครับเอาเลย
โอ้ยบ่ทหารชิมตอนเอาชิมน้ำเนาะ
โอ้เอาเลย
โอ้ยขอโทษถ่ายเลย
ได้ของแซ่บก็ขึ้นฮอดแล้วเนาะคือจังสิโทรนำจ่อเด้อบ่
อู้ น้ำน้ำซุปนี่สีเลย
สุดยอดเลยผมว่าอู้แซ่บแห้ง
ก็ยังว่า
สูตรลุงแบง
ต้มใส่หม้อน่ะมันแซ่บ
<laughs> แซ่บแต่อิหยังก่อนครับ
น้ำกับตอน
โอ้ขนาดชิมน้ำเลย โอ้ย
ซิมตอนสิซ้ำไหน
ขอ ขอบคุณครับ
สองเมนูเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บๆเลยมื้อนี้อุ
เอ้ย้
ย
เยี่ยมที่จะแบบหลุนบิ๊กๆเลย
จังกึ่ง
ของแท้ของแท้
มาทานเลย
ตัวน้อยๆเอากินยามใส่เบ็ด
ตัวใหญ่นี่
ยามแท้
คือสิบ่ออกสาเนาะ
บ่บ่
หรือว่าออกอยู่บ่
บ่ บ่ฮู้คือกันแต่ว่าใส่เบ็ดบ่เคยพ้อเนาะ
เนาะ
อืมบ่รุ่นใหญ่บ่เคยพอ
รุ่นใหญ่ๆนี่บ่บ่บ่พ้อจักเทื่อ
ไปซิมซิม
แต่ว่า อัน เอียนหน้าใส่เบ็ดกับหน้านี้มัน
โอ้
แซ่บกันคนละอย่างไง
สมแห้งเนาะ
นะครับพี่น้องเอ้ย
สมเนาะ
แก้กระใสจักหน่อย
โอ้ มันมีหญ้าดองตัวนี่
โอ้มัน มันเป็นสมุนไพร
นั่นแล้ว
อ่า
นี่โอ้ย
น้ำน้ำสมุนไพร
เออสรรพคุณบ่ต้องบอกถึง
สองเดือนสองสองนาที
ป๊าด มันได้หลายคนอายุ
<laughs> บ่
มันได้หานาทีอยู่
บ่ ว่าจะสองนาที
โอ้ยสองนาทีเนี่ยเขาปิดตำนานแล้วเขาปิดตำนานแล้วสองนาทีเนี่ยตอนนี้มันหานาทีเลยได้หลายคนอายุ
บ่ ว่าจะ
พี่น้องเอ้ยมา
เดี๋ยวหานาทีก็หานาที อืมสมถือใจเลยเถอะแกเอ้ย
เนี่ยพอดีผมว่า
เนาะ
เฮ้ย
สุดยอดเลย โอ้เปื่อยดีเนาะ
อู้
ดีนี่ครับ
ลวกข้อปากไปเลยวะ เออ
สุดยอด
<laughs>
ดี
เครื่องเทศเนาะสุดยอดเลยเนี่ย้
โอ หอมผักแพรว เอาเห็นน้องมา
อื้อหือ
อืม อืม
เย็น
หวานหวานเหรอแกอืม
เออมาแล้วเนาะ
เนื้อพลอยดีป่ะ
ไหวผู้
อู้ แน่นอนใช่ไหม
เบิ่งน้ำมันดีนะ เย็นหน้านี้มันเลยคุณเห็นบ่มันเหนียวๆเลย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
หน้าหนาวอิหยังก็แซ่บเบิด
มาดีครับ
ข้าวไหม้ปลามัน
อืมแนวหนึ่งทางแขน
มาเลย เอฟ ซี ทุกคนครับ ครับพี่ยังเราส่งเพลงมาให้มา
อ่าไอดาบสุรพงษ์
ดูแล้วมั้ง
ไอ้ดาบสุรพงษ์มาครับมา
พอดีเลย ได้จัดแต่เมนูเลย
ต้ม เออเดี๋ยวจัดใส่เมนูเลยนี่ต้มเอียน
เอฟ ซี ตัวยงของเรา
ผัดเอียนเท่ากันเดี๋ยวใส่เนาะพริกพริกไทยเนาะ
ใส่ พริกไทยน้ำ พริก แห้งน้ำ
โอ้ บ่เสียบเห็นแต่คนสู้เนี่ย
เนาะ
โอ้ หลวกคอวาบลงไปนะ
<laughs>
สมถึงดิ
พอดี
ถึงพริกถึงเครื่องเลยนะ
อืม
อืม
เออ
ไม่ได้กินเย็นเลย
อืม
สมุนไพรมันเดิม
เออ
อืม
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
โอ้สมกำลังดีเลย
อืมสมกำลัง มันกำลังออกฤทธิ์พอดี
ไปรวยเลย สมไปรวยอยู่ดิ
อืม
อือหือ
โอ้
ว้า
อืม
มืออื่นมือฮื้อมาแทงอย่างนี้เลย แทงอย่างนี้เลย
ยังมีไม้อีกอยู่
จงมาอยู่ย่อมย่อมแท่งกิน
โอ้
ยอมแทงเอา
เลย เอาเลยครับเลย
เอาเอาอันนี้ไหม
เอาฮะ
เดี๋ยวนะปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
โอ้ไปแท่งหากินหนองสาเนาะต้มต้มหนองสาเลยเนาะ
เออ ผมต้องสาม
ปีใหม่เฮาหากปตาเนาะ
บ่บ่จักมือดอกเดี๋ยวอีก ประมาณ
สามสี่หมื่น
สองสามหมื่นก็หยุดแล้วล่ะ
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์พอดีละ
อ่า พอดีแหละ
ก็สิหยุดบ่แม่นบ่โรงพยาบาลเขาก็หยุดอยู่
หา หากปตาเลยถ้าเฮา ไปกินอยู่ทง
จัดอยู่ทงเดี๋ยว
อืมแต่ว่าหาบ หาบยามมาเช้านี่ จุเนาะเดียวเนาะจุกันบ่
ดูก็ดีแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> มาครับผมพี่น้องครับแซ่บๆด้วยกัน อืม โอ้ยที่เหมือนผมนะครับเนี่ยพัน
อืมจิ้มอยู่
ชิมแซ่บครับโอ้ยไฟก็แซ่บ
อากาศเสีย
<laughs> โอ้แต่ว่าต้มแซ่บคักครับผมพี่น้องเอ้ย
อืม แต่ว่า ต้มนี่มันลวกคอดีนะมันหอนๆมันสดหอนๆนะเว้ย กับถือกับ
เออ
อันนี้มดแดงเขาเนี่ยมัน โอ้เข้ากันดีไปเลย
โอ้
เครื่องปรุงเขามันก็ครบเนาะ
ใส่สม ใส่สมมันแดง
อืม
โอเคเลยเนาะ
โอเคเลยมันมันเข้ากันนะ
เนี่ยมันก็เดือกันตัว
อ่า
ว่าสิกินบ่ได้ผัดเนี่ยแต่ว่ากินสิเอาเดี๋ยวไว้
เสียไว้
ผัดก็แซ่บพอผัดเลยพี่น้องโอ้ อืม
ว่ากิน
อืม
กินหนูมันดังแหลมเนาะ มันกินเอียนหมื่นเด้มัน หมื่นรวยๆเลย
ถือตำรา
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิชานี้เลยวิชาแทงเอียน
อืมไม่ยาก ป้าออกไปรีสอร์ทเดียว
โอ้ พาไปอยู่
ป้า จะไปพาไปสอนแท่งอยู่รีสอร์ท
บ่บ่สิไปส่งอยู่หน้าเขาดอก
ว้าย
หน้ารีสอร์ท
ไปนำกัน
ไปอยู่ก็สิไปส่งให้นะ
โอ้ไปส่งแล้วมันก็จะมาบอกเมียที่บัตร
ก็สิบ่บอกตัว
มันก็ตายแล้วแล้ว
มามาพี่น้องเอ้ย แซ่บดีว่ะ กินตั้งแต่พุ่นนะตั้งแต่ใส่เบ็ดเนาะ แต่ว่าเอียน เอียนหน้าแล้งนี่โอ้มันคักเนาะ
แม่นมันมันเย็นหนานี่แหละมันมัน
เนื้อมันหุยนะต้มนี่เนื้อมันแตกเลยเลยมันหุยนะอู้
กันเดือนสี่เดือนห้าไปแล้วถือฝนเนี่ยแข็งจะได้เลยมัน
อือหือ
โอ้เปิดเปิดฤดูกาลได้ต้น งามงามแฮง
นี่นะมันหมาเหนือ
นี่บักบิ๊กๆเลย
อืมหมาเหนือ
มันครับ ลงเดียวอู้เนื้อเป็นเนื้อเลยไหม อืม เป่ากันจักหน่อย
มันเย็นแล้ว
อืม
ตะแกเอาจานนะครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
อืม
เฮ้ยแซ่บบ่
โอ้แซ่บ
บ่แล้วแต่ว่าบ่แซ่บสิ
ยกถ้วยนี้เนาะ
เดี๋ยวพา สิพา
สิยกตัวนี้
บอกว่าจะสิพาไปโรงพยาบาล
<laughs> บ่แซ่บให้แต่คนโสดแล้ว
เอ
อู้ยพี่น้องเอ้ยมัน
อ
โอ้ยกยกเข่าเลยยกเข่าเลย
โอ้ย
เนื้อเป็นเนื้อเลย
โอ้ยมันตัวใหญ่แฮง บ่ถ้ายกเข้าเดี๋ยว สิแนมนำบ่ดีเนี่ย โอ้ย
เอาเลย
เฮ้ย
มาทานแน่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มาครับผมพี่น้องครับแซ่บๆในกันครับผมพี่น้องครับ
เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
เรียนตัวใหญ่เนื้อมันหลาย
ทุกคนทุกคนล่ะ เอฟ ซี เฮา
เดียว
โอ้แต่ว่า เฮ้ยอย่าบอกเถอะ แต่ตบเอียนเนี่ยเนี่ยแล้วพัดเนี่ยถ้าว่าเสียบดิเห็นแต่ก็สวยเนาะ
แม่นครับ
อืม
อืม
อืมอืม
ใส่กับนู้ ผัก ตับตับ ตับเอียนแบบนี้เนี่ย จะถือไว้นะ
กินคือกันนี่มือหนึ่งผมก็อยู่นี่
แต่ว่า แต่ว่า โอ้ ต้น ต้นใหญ่ดีเนาะเอียนเนาะ
โอ้ยเกือบหนีตัวซานี่เนาะ
ฝีฝีมือเลยเหรอแกฝีมือเลย
ฝีมือแล้วนี่ว่ะ
ฝีมือล้วนๆนะ
แต่ว่าฝีมือบ่ได้แล้ว เมื่อจะมาเรียนนี่บ่บ่ได้แล้ว
มัน
แต่ผู้ใดลงลงผมนั่น เขาเขาได้เด้
เออเพิ่นแท่งถือก่อนเขาเจ้าแน่นคอมเมนต์มาอยู่แต่พุ่น เพิ่นเล่นกันว่า ลุงแบ่งกับบ่าวอีสานไปสิถือแท่ง ถือ แท่งถือก่อนกันเพิ่นว่า
อ่า
บ่ได้ บ่ได้ถือแข้ง
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นแท่งถือก่อนเพราะว่าไล่ไปเพิ่นนะ
อืม
ให้เพิ่นถือ
อืมเดี๋ยวขอขออนุญาตรับโทรศัพท์ครับผมพี่น้องแป๊บนึง
ครับเนาะ
แบบ
แต่บ่ต้องเฮ็ดได้มากก็ว่างไว้เนาะ
ลุงเอกเอาเขาปะ
บ่ครับพอแล้วครับ กินตอน
ลุงเพิ่มเขาปะ
ส่วนน่ะ
เอาข้างในนี่
อื
ทีเดียวก็พอแล้ว
ม
เอาละเอาทำนั่นละเอาละมันสิติดลม หนัก
กินคนกำลังแห้งดีกิน
เขาครับผม
เอาหลายๆ บ่คือคน
เขาไม่ได้นี่
บ่คือหนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่มันอยากถอนแน่กิน แต่มันไปเล่งแนวอื่น
นั่นเรียกว่าเขานี่เขาบรีไว้เท่าเลย
แซ่บคือเก่า
ไอ้ดาบแล้วว่ากินกิน หัวมันหมานแล้ววะ
อืมเออกินกิน พอได้หมานนำเขาเนี่ย
หมานตัวใหญ่คือลุงแบ่งนะ
แท่งถือกินเถอะ เออ
โอ้เอิญมาแท่งดอกจังได
โอ้ก็ก็ยอมแพ้แล้วล่ะเพิ่นค่อยเอิ้นมาแท่ง
แท่งบ่ได้แล้วจังเอิญมาว่าติ
อืม
เดี๋ยวให้ไปไปแทงน้ำไม่ได้ทีหลังเลย
ครับครับครับสุดฝีมือเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นแท่งนั่น
บ่ให้ไปแทงน้ำไม่ได้ทีหลัง
ไปแท่งได้ครับ
อย่างแล้วเอามาแทงด้วยจะมาแทงเลย มาแทงเอามากันเลย
เพิ่นเพิ่นแท่งไปแท่งดาโต้มันขาดหน่อยๆตำหล่อมันแล่นหนี เพิ่นค่อยเอิ้นไป
บ่ได้อยู่ในผงมันพุ่น
โอ้แต่ว่า
โอ้แท่งถึงตัวใหญ่มันมันมันม่วนน่ะเด้มัน
แต่ว่า
พรวด
แต่ว่าสา สาแถวอันนี้ไหมสาโรงเรียนบ่มีบ่
นี่ แท่งบ่ได้
มันคืออยู่ประเทศ
เนาะเฮามันบ่เคยลงจักเทื่อไอ้สาย
ว่า
บ่เป็นตากินบ่
มีขี้หมู แทงเถตัวใหญ่นี่มันแทงเข้าไป จึกเข้าไปบิดแหลมแหลมแลนจูงออดหลุด
บ่ บัดนี้ บ่สาอยู่หนองคือยังบ่มีบ่มันมันบ่เป็นหูบ่
บ่บ่ซาอยู่นั่นบ่บ่บ่แทงหูเลย แต่ว่ามีเอียน
เนาะแต่ว่าใส่เบ็ดคือจะมาถือเหรอ
อืม
แปลกว่ะ
มีเอียนเลยเพราะว่ามันขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามันบ่แทงหู
มันไปอยู่นำ
ที่ต้มมันหนมมันอยู่น้ำ
น้ำเพื่อยน้ำหยังบ่น้ำอันนี้บ่ น้ำใบไม้ใบไหลบ่
อยู่ในเพื่อ
ตอนมันยังเลย
อิ่มเลย อิ่มเอ็มแปงเลยว่ะ เนื้อมันหลายเนาะ
โอ้ยละลายอือ
เนื้อลายนี่ ตัวใหญ่นี่เนื้อลาย
โอ้แต่ในช่วงนี้เฮ็ดยามยาวพุ่นเนาะ
แซ่บคือกัน
นี่เนาะ
เอาละครับพี่น้อง โอ้โสแซ่บแม่งต้มเอียนเจ้าของต้มดอกว่า เจ้าของแซ่บเอง เพิ่นสิแซ่บนำบ่บูล่ะ
โอ้ยบ่แซ่บเลยเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องน้ำจนบก
โอ้
มันเหลืออยู่บ่สองตัวเอามาให้แหน่แต่มันบ่แซ่บ
บ่
มันบ่แซ่บเอาให้แหน่จักสองตัวเหลือบ่
พัดยังบ่บัน
ยังยัง
เออนั่นเดี๋ยวแก้ไป ได้แล้ว
มื้อ
แล้วง่ายเลยเลย
เอ้ย
มื้ออันนี้อันไปฝากลูกน้องอยู่นี่
เออไปไปฝากลูกพี่ไว้หน่อยลูกพี่
โอ้ลูกพี่บ่
เออลูกพี่ฝากลูกพี่ได้
เออไปฝากลูกพี่ เออ
พอดีนี่
อืม
เออ
เท่ากับขอบคุณ อ้ายสุรพงษ์แล้วเนาะ
สุรพงษ์ครับ
แม่นครับผม
ครับ
พอดีหมอเจาะกับจังหวะ
เออว่าจะ
หมอแห้งครับ
พอดีเลย
เออไอ้
มามามาเปิดของฝากเราพอดีเลย
ไอ้สุรพงษ์เจ้าหนองเนาะแม่นบ่
แม่น
จำดวงนะ
นี่ก็ขอบคุณเราหลายๆ
ทั้ง ทั้งบักพริกทั้ง
อืมทั้งนี่นะครับ
โอ้
เครื่องพัด
เราให้เออเครื่องพัด
อ้ายอ้ายเราเราดีแฮงเด้อ
อืมนี่ครับ
เรื่องเดือนทั้งพริกไทยทั้ง
เออทั้งอันนี้มันสิมีพริกหลายหลายอย่างเนาะตัวนี้มันพริกพริกอิหยังพริกจินดา
เอ่อบักพริก
ครับ
พริกอิหยัง พริกแดงแล้วก็ขอบคุณอ้ายแล้วเนาะ
ครับ
แม่นครับ
สุรพงษ์เราพอดีเราได้มาเห็นเมนูพอดีนะอ้ายเอ้ย
เหลืออีกเมนูหนึ่งบ่ทันเฮ็ดให้เราเบิ่งอยู่เราให้งบประมาณมา
โอ้อันนั้น
อืม
อืม
เดี๋ยวต้นนั้นก็อีกพุ่นละรอปีใหม่เนาะ
แม่นะแม่แต่ว่าหยุดการหยุดงานกันเบิดก่อนเนาะร่วม
แน่แต่ว่ามื้อนี้
อืม
เราส่งมาให้บ่ทันเอิ้นเรากินยามนี่
บ่เอิ้นแล้ว
ฮะ
เอิ้นแล้วมั้ง
เอิ้นแล้วบ่
เอิ้นแล้ว
เออ เออแล้ววะ
เอิ้นแล้วตัวว่า เอฟ ซี ทุกคน
โอ้ เออครับกับ เอฟ ซี ทุกคนแล้วเนาะ
โอเคครับผมพี่น้องครับ
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้แหละครับผม
เออ
ครับ
ก็ขอกล่าวก็ว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
ได้อาบน้ำบ่ล่ะมื้อแลง
อาบไหม
ฮะ
อาบ
จักแล้วอย่านอนเลยติอย่าไปนอนติ
บู อันบูอันเมียนนั่นโดไม่รู้ล้มมันดอกเพิ่นสิบ่นอน
อาบอท่าน
เพิ่นสิอาบบ่ทันยัน
มันโดนก่อน
บ่ยันมันลงก่อนแหละ